ครูคะ หนูติดอยู่ในความเจ็บปวดเรื่องอกหักในอดีตค่ะ เวลาผ่านมาเข้าปีที่ 5 แล้ว แต่ข้างในหนูมันยังแปล๊บอยู่เลย หนูควรทำอย่างไรดีคะ หนูตัดการส่องแล้ว แต่ในหัวมันยังวนเวียนค่ะ
ก็ต้องตั้ง mindset ที่ไปสู่ภาพที่เห็นตัวเองเป็นคนที่มีคุณค่ามีความหมาย มีความสุข มีพลังชีวิต ทำงานประสบความสำเร็จ มีเพื่อนที่รัก มีครอบครัวที่ดี พอเป็น mindset แบบนั้นแล้วเราก็เอาชีวิตอยู่กับการที่ดำรงตัวเอง จนกระทั่งรักตัวเองได้ พอไปถึงจุดหนึ่งที่เรารักตัวเองได้มากพอ เราจะรู้ว่าภาพแบบเนี้ยมันจะไม่โอเคกับชีวิตเรา พอตอนนั้นน่ะ พอมันขึ้นมาเราจะทันตัวเองแล้วก็ตัดดีดออกดีดออก สมองเนี่ยถ้าเธอคิดแล้วถ้ามันแวบขึ้นมานะ แล้วมันไม่ได้ส่งอิทธิพลกับเราเนี่ย มันก็จะอ่อนแรงลง เพราะว่าพอมันต่อวงจรแล้วมันเรียกเราเราไม่สนใจ มันก็จะต่ออีกแล้วมันเรียกเราแล้วเราไม่สนใจ มันก็จะรู้สึกพยายามต่ออีก ถ้าเรียกแล้วไม่สนใจพอถึงจุดหนึ่งมันก็ช่างมัน แล้วมันก็จะเลิกต่อวงจร เอ๊ะอาการส่องเนี่ยนะ มันไม่ได้ส่องทางกายภาพเนี่ย มันส่องทางจิต การที่เธอยังคิดวนเวียนนั่นน่ะ เขาก็เรียกว่าเธอส่องแล้ว เวลาที่เธอคิดวนเวียนน่ะ เขาเรียกว่าคิดถึง แล้วพอคิดแล้วมันไปถึงวงจรแบบนั้นน่ะ มันก็คือส่องแล้ว เพราะฉะนั้นมันก็เลยยังเจ็บแปลบอยู่
อืม
นั้นถ้านารินีทำ mindset ที่รักตัวเอง เธอก็จะไปถึงจุดหนึ่งที่ทำให้รู้ว่าการคิดแบบนั้นไม่ได้ดีกับตัวเอง แล้วเธอก็จะเร็วต่อการตัดวงจรทิ้ง ตัดวงจรทิ้ง และท้ายที่สุดมันจะไม่ส่งอิทธิพลกับเธอเลย ก็มีช่วงหนึ่งที่พี่ก็จมอยู่กับตัวเองที่คิดว่าเราเอ้ยไม่มีคุณค่านะ เดินแล้วก็คิดเพียงแต่ว่าพี่ทำงานกับตัวเองเยอะไง พอเดินแล้วคิดแล้วพี่เห็นความคิดอะ แล้วพี่ก็แบบก็จะเรียกตัวเองกลับมาอยู่กับลมหายใจ เดินอยู่กับการเดิน นั่งอยู่กับการนั่ง พอตั้งใจจะทำงานปุ๊บ ก็โฟกัสให้ได้ พอเป็นอย่างเงี้ย ไอ้ความรู้สึกความทรงจำที่เจ็บปวดเหล่านี้มันไม่มีอิทธิพลกับเราเท่าไหร่ เราตัดมันได้ไปเรื่อยๆ วันหนึ่งมันหาย แล้วพอมันหายปุ๊บ เราก็รู้สึกได้เลยว่า เราไม่รู้ว่าเราจะไปจมอยู่กับเรื่องราวแบบนั้นทำไม สู้ move on ไปข้างหน้าดีกว่า แล้วมันก็โอเคอะค่ะ